สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม วันนี้เราจะพาท่านมาพบกับ ปั๊มน้ำไดโว่โซล่าเซลล์ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ครับผม ยุคนี้ต้องยกให้เขาละปั๊มน้ำไดโว่โซล่าเซลล์คุณใช้พลังงานแสงแดดอย่างเดียว คุณไม่ต้องไปใช้เชื้อเพลิงปะถ้าคุณพร้อมแล้วเราจะพาท่านไปดูนี่ครับผม นี่เห็นไหม ตัวนี้ครับผม ปั๊มน้ำไดโว่โซล่าเซลล์ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ครับผม ตัวนี้ ที่แนะนำนี่คือ เป็นปั๊มขนาด 3 นิ้ว สูบน้ำไม่ต้องพูดถึง เรื่องแรง 3 นิ้วครับผมนะ3 นิ้ว ขอแนะนำ3 นิ้ว วันนี้เราปักตะกร้าให้แล้วครับผม ตั้งแต่ 1 นิ้วยัน 6 นิ้วนะครับผม ท่านชอบตัวไหน ปั๊มน้ำตัวนี้ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ 750 วัตต์ โอ้ขออภัย ปั๊มน้ำตัวนี้ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ 510 วัตต์ 550 วัตต์ ปั๊มน้ำตัวนี้ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ 550 วัตต์ เพราะว่าปั๊มน้ำตัวนี้ 750 วัตต์ 750 วัตต์นี้ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ 550 วัตต์ แผงเดียวได้สบายมาก ไปไหนมาไหนสะดวกครับผม คุณจะไปอยู่ไร่อยู่นาอยู่สวน ขอให้มีแดดก็มีน้ำ คุณสูบได้สบายมาก คุณไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยนะครับผม มีปั๊มน้ำไดโว่โซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ตัวนี้ครับผม คุณอยู่นา คุณอยู่ไร่ คุณจะทำไร่ทำนาปลูกพืชผักสวนครัวอะไรก็แล้วแต่สะดวกสบาย เพราะว่าตัวนี้เราไม่ต้องไปกรอกน้ำ นะครับผม ท่านอาจจะเคยใช้เครื่องที่กรอกน้ำมาแล้ว แต่ถ้ามาใช้เครื่องนี้ท่านจะบอกว่ามันสบาย เพราะว่าเราไม่ต้องกรอกน้ำเอาเชือกมาผูกนี้ก็หย่อนไปในน้ำแล้วนะครับผมหย่อนลงไปในน้ำทิ้งลงไปเลยในน้ำนะครับผม แล้วก็เราก็มาเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับผม เสียบปลั๊กเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์ แผงเขาก็ต่อมาให้เรียบร้อยครับผม แผงเขาก็ต่อมาให้เรียบร้อยนี่ครับผม นะ เป็นแบบนี้ง่ายมากนะครับผม นี่คือปั๊มน้ำไดโว่โซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ มีแดดเมื่อไหร่ น้ำมาทันที ตัวนี้มันดีแบบไหนดีที่ว่าเราไม่ต้องไปเปลืองเชื้อเพลิง ทิ้งลงน้ำไว้ แล้วก็อยากไปไหนก็ไปได้สบาย ไม่ต้องไปกังวลว่า ต้องมาปิดเครื่องไม่ต้องครับผม เราสูบไว้ทั้งวันทั้งคืนก็ได้ ถ้ามีแดด แดดมาน้ำไหลทันที แดดหมดเครื่องนี้หยุดโดยอัตโนมัติ นะครับผม เราทิ้งไว้ในบ่อเราเลยสูบไว้ไร่ไว้นา ไม่ต้องไปจ้างเขาชั่วโมงละหลายตังค์เอาตัวนี้ไปครับผม นี่คือปั๊มน้ำไดโว่โซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ วันนี้ราคาโปรโมชั่นเก็บเงินปลายทาง เก็บเงินปลายทางครับผม รีบกดเอาเลย รีบกดครับ กดเลยครับผม